ผมคิดว่าตัวเศรษฐกิจไทยมันกลายเป็นซอมบี้อะครับคุณกีตาร์ มันไม่ตายแต่มันก็ไม่โต เอกชนเองก็ไม่มีแรงในการขับดันแล้วนะครับขณะนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เพิ่งเริ่มครับไม่ใช่เป็นจุดที่เป็นก้นเหว
ระบบธนาคารระบบการเงินไทยตอนนี้เป็นยังไงคะ
จะทรุดตัวยิ่งกว่านี้อีกอะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือการปรับลด credit rating อะครับ เราโดนทักทายมาแล้วนะอันนั้นต้องใช้คำว่าทักทาย นะครับแล้วปีหน้าอาจจะต้องถูกโดนปรับลด ที่ แรงกว่านี้เขาเรียกว่าตัวของรัฐบาลเองต้อง support ระบบสภาพคล่องผ่านระบบธนาคารถ้าธนาคารหา source of fund ในการปล่อยกู้ไม่ได้เนี่ยอย่างตอนนี้ดอกเบี้ยบ้านเราต่ำเพราะว่าลงมา3ครั้งแล้ว แต่ในขณะที่ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาดอกเบี้ยยุโรปแล้วก็ดอกเบี้ยญี่ปุ่นได้ปรับขึ้นในระดับ3เนี่ยคำถามคุณกีตาร์ง่ายๆว่าธนาคารจะหา source of fund จากไหนในการกู้จากต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะเอามาให้ลงทุนกันในประเทศเนี่ย
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้ากลับมาดูที่บ้านเรานะคะ อาจารย์โลกนี้ไปถึงดาวอังคารแล้วนะคะ แล้วก็กำลังแข่งขันกันใน ทุกสมรภูมินะคะ แต่บ้านเราเนี่ยถูกมองว่าตอนนี้ อาการสาหัสมากเลยนะคะ ในช่วงของครึ่งปีแรกเราถึงขั้นได้ยิน คนไทยจำนวนหนึ่งพูดว่าเราจะเป็น failed state หรือเปล่าเราจะเป็นรัฐล้มเหลวไหม เพราะว่าเศรษฐกิจเรา อ่อนแอมากนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์กลไกทุกอย่างก็ดับลงไปในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะ เรามีปัญหาเรื่องการเมืองภายในประเทศ เรามีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันถึงขั้นอาจจะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลผู้นำประเทศเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะคะ ความสิ้นหวังมันมีอยู่เยอะมากนะคะ ตลาดหุ้นไทยก็ตกต่ำลงมามากนะคะ หลังๆนี้เราฟื้นตัวดีขึ้นมาแล้ว เพียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเราจะสะดุดอีกหรือเปล่านะคะ อาจารย์ก็เคยมองไว้ว่าในบ้านเราเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงรออยู่อีกเยอะเลยนะคะ ปีนี้ว่าหนักแล้ว ปีหน้าอาจจะหนักกว่า ปีต่อไปอาจจะหนักที่สุดนะคะ อาจารย์มองเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อ๋อผมคิดว่าตัวเศรษฐกิจไทยมันกลายเป็นซอมบี้อะครับคุณกีตาร์ มันไม่ตายแต่มันก็ไม่โต อันที่หนึ่งเลยคือรัฐบาลไม่มียุทธศาสตร์ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ที่จะขับดันเอกชน เอกชนไม่มีวิสัยทัศน์พอกำลังงงกันอยู่ว่าตัวเองขายไม่ดีหรือว่าไม่ได้อยู่ในเทคโนโลยีของโลกอนาคต นะครับอันนี้คือสิ่งที่เอกชนเองก็ไม่มีแรงในการขับดันแล้วนะครับขณะนี้ นะฮะจากที่เคยขับดันได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย ดังนั้นอย่างที่ผมเคยพูดในหน้าเพจของตัวเองไว้ว่าถ้าให้ 100% ในเศรษฐกิจไทยนะฮะเป็น 100% แล้ว 75% เนี่ยเป็นเศรษฐกิจเติบโตที่ดีนะครับปีนี้ 68เนี่ยผมให้ 50% นะครับปีหน้าปี 69เนี่ยผมให้ 40%
แยกปี
แล้วก็ปี 70เนี่ยผมให้ 30%
แย่ที่สุดในรอบ3 ปี
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เพิ่งเริ่มครับไม่ใช่เป็นจุดที่เป็นก้นเหว แต่ว่าปี 71เนี่ยมันจะพลิกกลับจากสินค้าเกษตร นะฮะอันนั้นปีนั้นเนี่ยผมให้ 60% นะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะต้องเกิดสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็สงครามโลกครั้งที่3แล้วก็ทุกอย่างมันจะขาดแคลนในโลกแล้วเราเป็นผู้ผลิตนะครับทุกอย่างจะแพงขึ้นแล้วเราจะขายดีขึ้นแล้วพวกสินค้าเกษตรรากหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะกลับในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ในซะทั้งหมดนะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงของการฟื้นตัวโดยสภาวะทางด้านธุรกิจอาหารนะครับตรงนี้อันนี้ก็ให้ภาพตรงนี้ไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเปลี่ยนแปลงเป็นประเทศเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ไม่ใช่แต่มันเกิดจากความขาดแคลนทีนี้มันจะชั่วคราวหรือเปล่าเดี๋ยวปีนั้นหน้างานเราไปดูกันอีกทีว่าใน futuristic ที่จะมองเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับงั้นเอา ผ่าน3ปีนี้ให้ได้ก่อน
ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตฟังมุมอาจารย์ในระยะเวลา3 ปีนี้นะคะปีนี้ที่คนว่าหนักว่าเผาจริงแล้วนะคะอาจารย์ให้ 50% เท่านั้นนะคะใน 50% ในความอ่อนแอที่อาจารย์มองเห็นนะคะอาจารย์เป็นห่วงหรือว่าเห็นความเสี่ยงในภาคส่วนเศรษฐกิจไหนกลไกไหนองคาพยพไหนมากที่สุดคะอาจารย์คะ
ไม่มีอะไรที่ไม่มีปัญหา ขณะนี้ในทุกยูนิตของธุรกิจเนี่ยมีปัญหาหมดเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าบอกให้มันไม่มีคนโอเคนะ ในช่วงเวลาที่มันมีปัญหาครับคุณกีตาร์ 80% เนี่ย มันจะไม่โอเค
ค่ะ
แต่ 20% เนี่ยจะมีคนที่ได้โอกาสอย่างตรงนี้ นะครับมันก็มีบางธุรกิจที่ได้โอกาสจากสภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่เนี่ยอย่างยกตัวอย่างธุรกิจอาหาร มีอาหารแกงตักตอนนี้เอามาทำเป็นอาหารแกงตักที่ว่าข้าวแกงขายเป็นกล่องสำเร็จรูปอย่างเงี้ยนะครับปรากฏขายดีเทน้ำเทท่าทุกวันเลยเอามาขายในหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเอามาขายในตึก office building อะไรพวกนี้นะครับธุรกิจนี้ขายดีมากเลยเพราะว่า ช่วงเวลานี้คนไม่ไปทานร้านอาหารเราได้ยินข่าวร้านอาหารไม่ดีแต่ธุรกิจนี้กลับดีอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวหลักทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีอยู่2ตัวคือหนี้ของผู้คนที่ชนเพดานนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพคล่องในระบบที่มันหมุนไม่ดีนะครับก็คือคนหนึ่งหมุนไม่ได้มันก็ชวนให้คนหนึ่งหมุนไม่ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัวที่3เป็นของแถมนะฮะก็คือข้าวของแพงขึ้นนะครับทุกอย่างมันค่อยๆทยอยแพงขึ้นค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่ารายได้เนี่ยไม่ได้ปรับแล้วก็มีแนวโน้มที่หลายคนอาจจะต้องทยอยตกงานไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หางานใหม่เนี่ยค่อนข้างยากซึ่งใน จากนี้ไปเนี่ยในสิ่งเหล่านี้มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อาจารย์เคย แสดงความกังวลใจกับภาคธุรกิจธนาคารนะคะที่เป็น กลจักรสำคัญอย่างมากเลยของระบบเศรษฐกิจนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ยังเห็นธนาคารกำไรดีอยู่นะคะแต่ว่าความอ่อนแอก็เริ่มเห็นออกมาผ่านทางตัวเลขที่เป็นตัวเลขหนี้เสียหรือว่าการปล่อยสินเชื่อที่น้อยมากในระบบนะคะสินเชื่อบ้านเราเนี่ย โตต่ำที่สุดเลยในรอบกว่า30ปีครึ่งปีหลังสถาบันวิจัยปกติก็ยังมองเลยนะคะว่ามันจะติดลบนะคะมุมมองของอาจารย์กับ ระบบธนาคารระบบการเงินไทยตอนนี้เป็นยังไงคะ
จะทรุดตัวยิ่งกว่านี้อีกอะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือการปรับลด credit rating นะครับ เราโดนทักทายมาแล้วนะอันนั้นต้องใช้คำว่าทักทาย นะครับแล้วปีหน้าอาจจะต้องถูกโดนปรับลด ที่ แรงกว่านี้ เพราะเราไม่มีเครื่องมือทางเศรษฐกิจตัวไหนที่ขับดันได้เลยนะครับงั้นตัวเลขส่งออกที่เห็นว่าโตในเดือนนี้คำถามว่าเขารีบออเดอร์ตุนก่อนเกิด tariff หรือเปล่า ใช่ไหมฮะอันนี้ต้องระวังตัวเลขหลอกนะว่าเขารีบตุนของกันก่อนหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเข้าสู่สภาวะความเป็นจริงนะครับอันนี้เป็นตัวเลขเราที่เราต้องดูให้ละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นในส่วนของการค้าขายในโลกเนี่ยมันจะทรุดตัวลงไปเรื่อยๆแบบน้ำซึมซึมซึมไปอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยคือผมถึงเรียนว่าให้รักษางานไว้แล้วคุณกีตาร์ลองนึกภาพดูว่าถ้าคนตกงานแล้วยังต้องชำระหนี้อยู่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่เป็นกับดักแล้วทำให้คุณภาพของแบงก์เนี่ยจะ ลดคุณภาพลงไปเรื่อยๆนะครับอย่างทางด้านแบมเนี่ยก็ยังออกมาพูดที่จะกังวลเรื่องเหล่านี้เลยว่าระบบที่รับซื้อหนี้เสียทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบมเองหรืออะไรเองเนี่ยไม่สามารถรับได้เพียงแค่ 10% ของหนี้เสียที่มีอยู่ณปัจจุบันเองด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีเครื่องมือที่จะมารองรับตรงนี้นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลย ก็คือว่าการถูกลด credit rating เนี่ยถ้าหากมันลดมีครั้งที่2เนี่ยให้บอกไว้เลยว่า3 4 5จะตามมาในไม่ช้านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ห่วงแล้วก็ห่วงเรื่องนี้มานานแล้วแต่เขาก็ไม่แก้กันนะครับ
ค่ะแล้วส่วนที่ เราจะแก้ได้นะคะถ้าเป็นมุมของอาจารย์ทวีสุขนะคะเราแก้ยังไงคะสภาพทุกอย่างมันค่อนข้างบีบคั้นมากเลยมากๆเลยค่ะอาจารย์ฐานะการคลังเรามีข้อจำกัดนโยบายการเงินของเราก็ดูมีกระสุนจำกัดสภาพของกลไกที่เป็นระบบเศรษฐกิจโลกก็บีบส่งออกแล้วท่องเที่ยวจีนยังมาหายไปอีกค่ะคือเรามี อุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจำกัดมากเลยค่ะอาจารย์
ฉะนั้น เขาเรียกว่าตัวของรัฐบาลเองต้อง support ระบบสภาพคล่องผ่านระบบธนาคาร เพราะฉะนั้น ถ้าธนาคารหา source of fund ในการปล่อยกู้ไม่ได้เนี่ยอย่างตอนนี้ดอกเบี้ยบ้านเราต่ำเพราะว่าลงมา3ครั้งแล้ว แต่ในขณะที่ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาดอกเบี้ยยุโรปแล้วก็ดอกเบี้ยญี่ปุ่นได้ปรับขึ้นในระดับ3เนี่ยคำถามคุณกีตาร์ง่ายๆว่าธนาคารจะหา source of fund จากไหนในการกู้จากต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะเอามาให้ลงทุนกันในประเทศเนี่ย มันต้นทุนมันสูงกว่าอยู่แล้วเราจะเห็นว่าดอกเบี้ยเงินกู้มันถึงไม่ลงไงแต่ว่าดอกเบี้ยเงินฝากลง แต่ดอกเบี้ยเงินฝากมันแทบไม่มีคนฝากนะครับแล้วก็จำนวนมากไปฝากกับสกุลสหรัฐอเมริกาก็เลยทำให้เราขาดแคลนเรื่องของสภาพคล่องเงินสดในประเทศที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อสถาบันการเงินหาตัว source of fund จากต่างประเทศเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วดอกเบี้ยบ้านเราซึ่งเป็น emerging market เนี่ยต่ำกว่าประเทศ developed country เนี่ยแล้วเราจะหา source of fund มาจากไหนเพื่อที่จะมาปล่อยกู้ในระบบดังนั้น ตัวรัฐบาลเองก็ต้องมา support ตรงนี้ที่เขาบอกว่าไอ้ธนาคารมีสภาพคล่องเต็มเต็มเต็มไปเลยทำไมไม่ปล่อยกู้มันปล่อยไม่ได้ไงเพราะว่าสภาพคล่องมัน ไปล็อกอยู่ไอ้ตรง เขาเรียกอะไรนะตรงเงินฝากออมทรัพย์อะเงินฝากออมทรัพย์มันไม่สามารถที่จะไปปล่อยกู้โครงการระยะยาวได้มันต้องไปหาแหล่งเงินกู้จากที่อื่นใช่ไหมครับในระยะยาวเพื่อมาปล่อยกู้ระยะยาวอันนี้มันก็เป็นกฎตั้งแต่ปี 40 ที่เราเคยเจอวิกฤตสภาพคล่องในระบบมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้ใส่ใจในระบบธนาคารมากพอบอกว่าให้ลดดอกเบี้ยนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ลดให้3ครั้งแล้วนะก็ยังไม่สามารถที่จะกระตุ้นอะไรได้เลยแล้วก็ดูแล้วจากงบประมาณที่จะเกิดขึ้นก็ไม่มีตัวอะไรที่มากระตุ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ ก็ตัวใครตัวมันนะครับ
ค่ะอาจารย์พูดถึงวิกฤตสภาพคล่องที่เราเคยเจอนะคะช่วงปี 40 นะคะเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยก็ผ่านจุดที่วิกฤตมามากด้วยนะคะพอที่น่าจะเห็นแล้วก็ลองเปรียบเทียบให้พวกเราฟังได้นะคะวิกฤตสภาพคล่องที่อาจารย์เป็นห่วงกับประเทศไทยตอนนี้เทียบกับในอดีต ช่วงวิกฤตปี 40 เนี่ยมันเหมือนมันต่างกันยังไงคะอาจารย์
ปี 40 มันเป็นวิกฤตสถาบันการเงินนะครับ เพราะว่าถูกปิดสถาบันการเงิน มันเลยทำให้ตัวสถาบันการเงินมันล็อกเงินมันถูกล็อกอยู่ในระบบอยู่แค่นั้น แล้วเราต้องการเงินไม่ได้เยอะมากนะ ตอนนั้นจริงๆก็แค่ประมาณ 50,000 กว่าล้านเหรียญเองเพื่อที่จะเอามาใส่สภาพคล่อง แต่มันก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบ แต่ตอนนั้นมันเป็นพวกภาคธนาคารกับภาค ธุรกิจขนาดใหญ่นะครับที่มีปัญหาที่กู้จากต่างประเทศแต่รอบนี้มันเป็นวิกฤตของรากหญ้าทั้งประเทศเลย นะครับวิกฤตของรากหญ้าวิกฤตของประชาชนทั้งหมดก็ดูจากหนี้ครัวเรือนตอนนี้ขึ้นมาเกือบจะ 90% ของ GDP แล้วใช่ไหมครับงั้นแสดงว่าคนจำนวนมากในประเทศไทยทุกคนเป็นหนี้หมุนเงินไม่ทันกันหมดผมไปเห็นอันหนึ่งที่เขาแชร์กันในโซเชียลไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่พวกนักวางแผนการเงินนะครับที่บอกว่า เงินเดือน 15,000 สามารถไปกู้ซื้อบ้านราคา2 ล้านผ่อนรถยนต์ญี่ปุ่นคันหนึ่งแล้วก็ไปกู้ personal loan นะครับ
ค่ะ
50,000 80,000 30,000 อีก 4-5 เจ้าแล้วก็มีเงินพื้นฐานแค่เดือนละ 15,000 คำถามง่ายๆผมว่า มันไม่พอตั้งแต่ผ่อนบ้านแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าในสภาพคล่องของ ในสภาพคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีนะครับว่ากู้เงินไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับเราก็กลับมาใช้เงินกู้กันทีหลังนะผมไปญี่ปุ่นมานี่คนไทยเดินเยอะกว่าญี่ปุ่นอีกนะครับก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็คงไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นะฮะยังมีตังค์ไปช้อปปิ้งกันอยู่แต่ก็นี่แหละครับมันจะซึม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 ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็สภาวะหนี้ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับมันก็จะ เขาเรียกอะไรนะมันเหมือนกับตัวกัดกร่อนไปเรื่อยๆอะครับในสภาพระบบคือมันไม่ได้ crash ทีเดียวอะมันซึมลงซึมลงซึมลงเนี่ยมันอันตรายครับอันตรายกว่าปี 40 เยอะมากเพราะ 40 มัน crash ทีเดียวแล้วมันก็ดึงกลับมาได้ยังต้องใช้เวลาตั้ง3 ปีนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงก้นหลุมเลยเราก็ยังขนาดนี้กันอยู่ล่ะ
ค่ะแล้วอะไรที่จะเป็นตัวแปรที่ทำให้เราไปถึงก้นหลุมคะอาจารย์มันคือสภาพเศรษฐกิจโลกสภาพภูมิรัฐศาสตร์โลกหรือว่าปัญหาภายในของเราเอง
ทั้ง3ตัวเลยครับคุณกีตาร์ ทั้ง3ตัวเลยเพราะตอนนี้ไม่มีประเทศไหนที่เติบโต ใช่ไหมครับแม้แต่ประเทศจีนก็ยังเที่ยวในประเทศตัวเองเลยนะครับแล้วมันไม่มีประเทศไหนที่เติบโตมันเติบโตระดับซอมบี้กันไปหมดอะเศรษฐกิจโลกมันกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอะครับแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์ก็กำลังจะมีปัญหากันนะครับมันก็จะมีความอ่อนไหวแม้กระทั่งเรื่องราคาน้ำมันเรื่องของแหล่งพลังงานต่างๆอะไรพวกนี้นะครับซึ่งมันเป็นต้นทุนของทุกอย่างเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ